mingla ba chin ah din ni pwe li ya lo chano lo phtama u thon paw lo mingla ba miss khyan ma ni lo phtama u thon sin tin ni ywe chein le ah pwe li paw no di miss box khon khyan ma ni le taw shin le a ma ba miss thon khon khyan ma ni phtama u thon chano lo mingla ba miss khyan ma khon ma ya le phtama u thon so ya ka le yin khon ba le di pwe li ma yauk la ya yin khon de naw lo myet myet mo le congratulation born you ma deaw le to ya la ho du ka win tho le a khu chai ma soe lo queen แกเมียม่าก็ภาษีဖြည့်ပြီးတော့အရင်လဲဝမ်းတာပါတယ်ရှင့်ဟုတ်ပါတယ်။ဒါလည်းပြောရော။ဒါမှမဟုတ်လာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအแยရဲပုံတော့ဟုတ်ကဲ့။ဟုတ်ကဲ့။လဲလဲတွေ့ရယ်ကိုပြုလည်လာလဲလဲရယ်။အာဟုတ်တယ်။သူ့လဲလာ제주디စကားလေးလည်းဖြည့်ပါဘဲရှင့်။ အကမောတော့နေတဲ့ကျွန်တော်အိုင်ယိုရာကိုခြေကျတဲ့ကျတာပေါ့เนาะဒါအခုကမီဒီယာတွေကဥဒွာပါဗောနောဘာလို့ကျွန်တော်ကစိတ်ပောင်းပါခြေကျတဲ့ကြောင်းပြောရှင်းတာအာမီဒီယာတွေအရင်ဥဒွာဥဒွာတဲ့အကြွ်တကယ်မီဒီယာတွေကိုခြေကျတဲ့ရပါဗောနောကျွန်တော်ဘာလို့လဲဆိုအိုင်ယိုရာကိုပထမဦးဆုံးအနေနဲ့တကယ်ခြေကျတယ်လေကျွန်တော်တို့ဘယ်ဘဲဘဲဘွဲပဲတွားတွားဘယ်လိုအခြေအနေလဲဖြစ်နေ พี่ชินที่เดียร์มีแร็ปสปูตอินดี้ใอ้ตัวเดทเดเกชี่ยที่เกิดมาให้เอาอะไรเลยที่จะมากราบย้ายออมยิ้มาทีนี่ถึงจะมาเจอเช่นค่ะพี่ทูนรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆเขาตั้งใจว่าอยากจะพูดบนเวทีแต่ว่าวันนี้ได้พูดที่มีเดียก็แบบรู้สึกอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้ด้วยแล้วก็บอกว่าเขาภูมิใจทุกครั้งก็เหมือนครอบครัวแบบซัพพอร์ตให้ตลอดเวลาแล้วแบบขอบคุณจริงๆที่ให้สปอนเซอร์แล้วก็อยู่เคียงข้างกับพี่ทูตลอดค่ะยินดีค่ะ หน,หนูเองก็ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะที่ซัพพอร์ตหนูมาตลอดแล้วก็ซัพพอร์ตพี่ทูซัพพอร์ตตัวแทนพ่มาทุกคนเลยขอบคุณมากที่ซัพพอร์ตเพราะเชื่อมั่นในตัวโกวทูค่ะ<อ>พรา,ะาเราทํางานกันมาคือต้องบอกว่าโกทูเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมีแพชชั่นในการทําเวทีนางงามมากมแล้วก็ตาถึงต้องบอกว่าเลือกเด็กมาแต่ละคนนะตาถึงมากมั่นใจนะค่ะว่าเด็กที่โกทูเลือกมาเนี่ยจะสามารถมีศักยภาพที่ดีแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างของนางงามได้ดีแน่นอนค่ะเสียทูอันยงจีเดและปไลด่าเซียทูยงจีเดยนอร์เซียทูและ supporting location เนี่ยกรลีเซียจะตตเบลยูวลาเดมาดูวี่เพเซียอยู่ไรหรือกงล้งโกมีมาบีโกซาพี่ละจินเนตดนละรดีแท้มากตัวและญีายยี่โก support location นค ที่กล้าให้เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าทํางานกับโกทูเห็นมาตลอดว่าโกทูก็มีแพชั่นในการทําตรงนี้เนาะแล้วก็โกทูเคยเคยเป็นในแบบมาก่อนด้วยคือมีประสบการณ์อะต้องบอกอย่างนั้นเราเชื่อคนมีประสบการณ์นะคะเชื่อคนมีประสบการณ์เลยตอนตอนที่เรื่องแต่แต่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราอะไม่ได้เก่งตรงนี้เนาะเราเราไม่เห็นแต่ว่าโกทูเห็นพอผลงานออกมาเนี่ยตอนทุกวันนี้เราก็เห็นว่าแต่แต่มิมี่เนี่ยพัฒนาไปไกลเราเริครู้สึกว่า เนี่ยแหละโกทูเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ตรงนี้จริงจริเสียทั่วแพชนชีเดียวเนาะยอมม่สุยเสียทได้แลเราละจ่าเล่าบีต่เป็นแม่เสียทูเตี้ยวเต้ยวยุ้ยม่สุยไอ้ดีกะลีทั่วหลาได้กะลีล้โกลงจูซามุวตูวแต่หล่าเดียบน้อเราเราอะละยันเซนบีเนี่ยแล้วเสียแล้วตัวเราได้เช็งมาสุยอันนี้ได้เสียก็ที่ๆยาวๆยวๆที่ๆล่ะที่ๆยวๆที่ยาวๆลบวเป็นไหนเนี่ยเราเราเอากองลงหัวเสียก็ ตนว่ายากมั้ยตนว่าอเนญยากมั้ยล่ะไม่ใช่หรอกป่ะเนาะไอ้หมูโกยตาตะเมียเลยโต๊ดแตะลายอเลุบไปနိုင်เลยบ่ဟုတ်แกอ่ะ ဟုတ်ကဲ့ဒီလိုရေကြည်ပြီးတော့လိုပြီးရတယ်တကယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်အားတော့မင်္ဂလာမိတ်ဆွေပါဘုရားဘိုးတို့ရေးချယ်ပွဲလေးတော့ဒီနေ့မှတော့ကျွန်တော်တို့ကဆက်ဖက်မှန်လို့ရေးချယ်လို့ရှိတော့ဘောင်စ်ပွဲ1ပိုင်းကြတော့မှကျွန်တော်တို့က၅ဘွယ်ပေါ့နော်စီလက်ခွင့်ရှိပါတယ်အဲ့၅ဘွယ်မှာလည်းဒါစီကိုတခါလဲစိုးစားလေးနဲ့ပေါင်ဝင်ပြီးပိတ်ခေါ်ပါတယ်ဒီပြားလေးကြောက်ချက်ပါတယ်သူလည်းစိတ်ဝင်စားတယ်လို့ဆက်စပ်တော့ပြောစိတ်ဝင်စားတယ်ပြန်စကားပြောကြမယ်လို့အများတန်းကစပော့တ်တော်တော်ပြီအန်ဘီဒီယာဒီကောနော်လေအိုရာကိုချစ်ကြလေအဲ့တော့အခါကျတော့ကျွန်တော်ဘီဒီယာနဲ့တူ ก็เนะแต่เราอัี้ทดูทัดเดียวกันเราดูดูเรื่องนี่ยเาการดูอาเมียนจดเนอะโอเคยินดีปอร์ตขอแค่ลูกค้าเอลราลูกค้าเมียนมาทุกคนพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะสปอร์ตส้าอด้วยนะคะเราได้มีเงมาสอร์ตรนี้ทุกคนล้าเมื่อกี้พี่ทบอกว่ามีเดียเด็กลเชฟเดแล้วมีเดียได็เชฟเบบ้าแล้วดู้็ต ทุกคนรักทุกคนรักค่ะแล้วก็อีกอย่างคืออยากให้โอ่อตายเลยกูเซเล่เลยมาม่ลกูสซเล่เอามีาดีดีลมิวเอามีมูเบตเต้วยเชนเดลเราแล้วมีดีอกลงแลวไอออร่าหวชิดเบจาวาเลยแบบ แล้วเราแต่เราชาวลาบอกแต่พี่แม่จะมีไออาราเลยเราตัวเรายาแม่ไทยมี่มาสวยจยญาเล่าไปยาแม่ขอบคุณพี่แอนมากที่ graduation มาเรามีไออค่ะขอบคุณมากเลยที่แบบว่าให้งานหนูแล้วก็ให้ประสบการณ์แล้วก็เอ็นดูหนูตลอดแบบเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆี่ี่เป็นคนเก่งค่ะเป็นคนมีศักยภาพทำวิดีโอทำคอนเทนต์ก็เก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรได้ภาษาด้วยเนาะได้ภาษาก็คือต้องบอกว่ามีมีแววไปได้อีกไกลเราก็อยากจะร่วมงานกับมิมี่นะคะขอบคุณค่ะไออราและจีซุ้มย้ายเต็มมาแน่โรดีมีเดียมาเปรี้ยวใช่ะแต่มิมี่สวยอันนี้มิวบอกกูแลกปลญ่โมเอปี้ในวีจาวีแวบิแมตต์มิวยงจีมูชิชิได้อันลูสัตว์ตัวจ้าแม่และไกัจ้าแม่อันหนูเปรี้ยวหลานพ่ะเน่อไทยมาแล้วแต่มิมิอันนี้ติ๊กต็อกไลฟ์สักข้าเนี่ยแต่บีบยาวจะติดเชินดาวหน่อยนาะเชินดาวหน่อไออรา